ผัดพริกเผาครับ
สวัสดีครับวันนี้มีร้านข้าวต้มเปิดใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้านโซ้ยข้าวต้มกุ๊ยครับร้านนี้จะอยู่ที่บริเวณลานเบียร์ตลาดน้ำพันท้ายเมืองสมุทรสาครนะครับอยู่ริมคลองมหาชัยเลยถ้าล่องไปก็จะไปออกแม่น้ำท่าจีนออกอ่าวไทยได้นะครับตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเยื้องๆกันก็จะมองเห็นโบสถ์วัดบ้านไร่เจริญผลนะครับในเวิร์กนี้ก็จะมีร้านส้มตำล้นครกอีกร้านหนึ่งนะอยู่ใกล้ๆกันเป็นร้านอาหารอีสานจานเด็ดเลยครับส้มตำอร่อยแต่วันนี้จะพามากินข้าวต้มกันครับเรามาช่วงประมาณ4 โมงเย็นคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเมนูที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ร้านข้าวต้มทั่วไปแต่เขาจะเน้นไปที่วัตถุดิบที่เขาคัดสรรมาสดๆใหม่ๆครับของทะเลก็ขึ้นสดๆเลยเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลราคากับข้าวเริ่มต้นที่70 บาทข้าวต้มข้าวสวยถ้วยละ10 บาทราคาก็ทั่วไปไม่แพงนะครับแล้วก็ข้าวต้มที่นี่เขาต้มใส่เผือกด้วยอันนี้แปลกดีนะผมเพิ่งเคยเห็นนะครับอร่อยด้วยนะรู้สึกว่ามันมีความนัวๆขึ้นแล้วก็มีความหอมเผือกครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยเป็นผัดผักบุ้งฝอยใส่กะปิครับราคา80 บาทถามว่าทำไมต้องเป็นผักบุ้งฝอยเพราะผักบุ้งที่เขาใช้เนี่ยเป็นผักบุ้งไทยครับต้นมันจะอวบๆที่กินกับเย็นตาโฟนั่นแหละครับมันจะกรอบกว่าผักบุ้งจีนใส่พริกกระเทียมกะปิผัดไฟแรงใช้เวลาผัดไม่นานก็ได้แล้วครับร้อนๆเลยมันจะกรอบอร่อยหอมกะปิไม่มากนะครับรสชาติจะออกเค็มๆตัดหวานนิดๆอร่อยดีครับที่นี่เขาจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับบอกไว้ก่อนดังนั้นใครที่ติดรสชาติความนัวของผงชูรสอาจจะไม่มีนะครับต่อมาเป็นหมูสับผัดน้ำเลียบเมนูที่ทานคู่กับข้าวต้มมานานแสนนานมีแค่หมูสับผัดกับน้ำเลียบดองเกลือผัดแห้งๆโรยกระเทียมเจียวแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับกินกับข้าวต้มร้อนๆจานนี้120 บาทต่อมาเป็นเมนูแนะนำของร้านนะครับชื่อว่ากุ้งโซ้ยราดพริกครับเขาจะเอากุ้งไปทอดก่อนแล้วก็ผัดกับพริกขี้หนูกระเทียมรสชาติจะคล้ายๆกุ้งผัดพริกขี้หนูครับมันก็จะมีเค็มมีหวานเนื้อกุ้งเด้งสดดีจานนี้150 บาทครับเมนูต่อมาอยากได้อะไรที่สดร้อนๆโล่งๆนี่คือต้มฟักมะนาวดองซี่โครงหมูครับเราคุ้นเคยกินกันมาตั้งแต่เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่หรือเป็ดนะครับหรือว่าซี่โครงหมูแบบนี้ก็ได้ต้มมะนาวดองเนี่ยมันจะให้รสชาติและกลิ่นที่สดชื่นครับสามารถตัดเลี่ยนจากเมนูอื่นๆได้ดีแต่มีข้อแม้ว่าต้องร้อนๆนะครับจะหอมมากที่นี่ก็รสชาติกลมกล่อมไม่ขมมะนาวถ้วยนี้100 บาทครับต่อมานี่คือปลาดุกโซ้ยราดพริกราคา120 บาทจะคล้ายๆกุ้งราดพริกเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่าจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นปลาดุกทอดครับผัดแห้งๆกินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยอร่อยดีครับต่อมาเป็นโป๊แตกทะเลราคา180 บาทมีกุ้งตัวใหญ่มีปลาหมึกคำนิยามของโป๊แตกก็จะเป็นต้มยำทะเลรวมที่ใส่ใบกระเพรารสจัดเปรี้ยวเค็มนะครับบางที่ผมเคยเห็นเขาใส่กระชายด้วยนะแต่ว่าที่นี่เขาจะปรุงมาแบบซดง่ายๆไม่จัดมากแต่ถ้าใครชอบรสจัดก็โน้ตเพิ่มไปได้ครับต่อมาจะเป็นยำปลาสลิดครับใช้ปลาสลิดที่เอาไปทอดจนกรอบแกะเนื้อหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ยำใส่มะม่วงซอยจานนี้จะรสชาติเปรี้ยวหวานความเค็มความกรอบก็จะได้จากปลาสลิดนะครับจานนี้100 บาทแล้วที่เขากำลังทอดอยู่นี่คือฟองเต้าหู้นะครับจริงๆทอดเสร็จแล้วโรยเกลือก็กินได้แล้วนะครับแต่เขาจะเอามาผัดคั่วกับเครื่องพริกเกลือนิดหน่อยมีพริกกระเทียมเจียวต้นหอมซอยแล้วก็ฟองเต้าหู้ทอดกรอบๆกินเพลินดีครับแล้วก็จานนี้คือหอยลายผัดพริกเผา รสชาติจัดจ้านด้วยพริกเผาจะออกหวานนิดๆนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือใบโหระพานั่นเองครับจานนี้100 บาทแล้วก็จะมีซี่โครงหมูทอดเค็มๆอันนี้ง่ายๆนะครับต้องแทะกินอย่างนี้เลยอยากได้ข้าวเหนียวเลยนะครับแล้วก็จะมีเต้าหู้ทอดที่เขาจะทอดมาลักษณะกรอบนิดนึงครับแล้วก็น้ำจิ้มจะค่อนข้างเผ็ดเลยทีเดียวใครอยู่แถวสมุทรสาครก็มาลองกันได้นะครับเป็นร้านข้าวต้มที่ดูคลีนๆสะอาดๆบรรยากาศดีด้วยกินข้าวต้มริมน้ำแบบนี้เลยนะครับร้านโซ้ยข้าวต้มกุ๊ยเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 5 ทุ่มครับพิกัดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ